โอ้โห กลัวไม่สวยเหรอคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นกเขาแมวเพราะว่าหน้าเขาเหมือนแมวใช่ป่ะ นกเขาแมวเพราะหน้าเขาเหมือนแมว เขาเลยเรียกนกเขาแมว สวัสดีถามหน่อยสิคะหวยออกอะไรคะ หวยออกอะไรไม่บอกแล้วเหรอบอกไหมบอกไหมรักนะรักนะรัก รักไหมวันนี้ล่ะรัก เออ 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 อย่าตีกัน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  หวยออกอะไรบอกก่อนเร็วหวยออกอะไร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  ออกอะไร หวยออกอะไร หวยออกอะไรหวยลาวออกเลขอะไร บอกหน่อยสิบอกหน่อยบอกหน่อยหวยลาวออกเลขอะไร เร็ว หวยออกอะไร เร็ว แล้วคนเนี้ย ฮะปะตะกก ตะกก ตะกก ตะกกตะกก อ๋อเหรอคะทำไมคะ ทำไมคะอ๋อจอเหรอ
มีพูดมีพูดมีพูด
อะไรเหรอบอกจ้า
พูดอะไรไม่รู้เบา
หวยออกอะไร หวยออกอะไรอ๋อเหรออีกทีที่หวยออกอะไร หวยออกอะไรจ๊ะ หวยออกอะไร เดี๋ยวที่บอกก่อนเลย อ๋อแปดแปดอะไร แปดอะไรอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งแปดอะไร ห้าห้า <laughs> แปดห้าจริงเหรอ ถูกไหม ถูกด้วยถูกด้วยจริงเหรอถูกด้วยเหรอ เหรอให้ให้รางวัลที่หนึ่งไหมล่ะ ให้ไหมคะ เหรอจริงเหรอ อ๋ออ๋อแล้วใส่หัวทำไมล่ะ แล้วคนนี้ล่ะแล้วคนแล้วคนนี้ล่ะ คนนี้ล่ะเป็นรูปปั้นเหรอ เป็นรูปปั้นหรือเปล่า ใช่รูปปั้นหรือเปล่าเนี่ย หืม อ๋อขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ เออจ้า จ้าจ้า รักรักแล้วเหรอ รักเธอนะ รักกันนะรัก นั่น <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม บ่นบ่น ขออีกทีได้เปล่า ขออีกทีได้ไหมหวยออกอะไรหวยออกอะไรหวยออกอะไร หวยออกอะไร ฮะ รักรัก รักรักนะรักไหมรักมาก รักนะตัวเอง รัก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 ได้รักได้พูดได้รัก อย่าเข้ามาใกล้ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม วางด้วย